เคอ่ะครับ
ปั๊มปั๊ม
ใหญ่ครับพร้อมบอก
โอเคครับ
ยินดีกับชัยชนะของก้องธรณีด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหก้องธรณีกลับมาภาคนี้นะฮะหลังจากที่ครั้งที่ผ่านมามีปัญหามีบทเรียนเกี่ยวเรื่องของค่าน้ำเรื่องน้ำหนักพอสมควรเหมือนกัน
ครับผม
ได้สอนอะไรเราบ้าง
ครับก็ไฟต์ที่แล้ว ก็กินน้ำน้อยด้วยครับ
กินน้ำน้อยไป
ใช่ใช่ครับ ครับ
แต่ว่างวดนี้นี่เอาบทเรียนมาปรับปรุงแก้ไขใหม่
ใช่ครับแล้วก็ มีวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยครับ
ก็เลยดีขึ้น
นักโภชนาการแล้วก็ดีขึ้นเลยครับ
ฉลุยเลยและนั้น
ครับผม
นะครับการเตรียมพร้อมในครั้งนี้เตรียมตัวมานานขนาดไหน
ก็ตั้งแต่ไฟต์ที่แล้วก็3-4 เดือนอยู่ครับ ครับ
ถือว่านาน
นานครับเพราะอืดไปครับไฟต์นี้
นะซ้อมมาขนาดนี้เมื่อรู้ว่าจะเจอกับคู่ปรับเก่าทาเกีย
ครับ ครับผม
รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ต่อยรายการใหญ่ระดับโลกเลยครับก็เป็นเกียรติมากครับ
นะฮะ ได้ทำการบ้านมากขนาดไหน
ก็ ก็ดูเขาเทปต่อยกับพวกซูเปอร์เล็กต่อยกับพวกรถถังครับ ครับผม
ดูแลเป็นไงบ้าง
ก็เขาตอน ทุกครั้งอะเขาแลกครับแต่ไฟต์นี้เขาไม่แลก
นะ
ใช่ครับเลยผมเลยหาจังหวะทำไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับ
ประหลาดใจไหมฮะทำไมรูปแบบการชกของคู่ต่อสู้ของเราเป็นแบบนี้
เขาอาจจะ <laughs> เขา ผมก็ไม่ทราบเขาเหมือนกัน
นะแต่ว่าเราก็ชกตามเกมของเรา
ครับ ตามเกมใช่ครับ
ยกหนึ่งยกสอง ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ยกหนึ่งยกสองเขาก็ผมก็เดินทำครับเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
อือหือ
ครับผม
ก็ถือว่าทำได้อย่างที่เราต้องการ
ครับผม
แต่ว่ายกสามก็ถือว่าก็อยู่ในเกมของเราอีกอะ
ครับผมก็เดินทำเหมือนเดิมครับ
เกือบจะน็อกเขาได้สุดด้วยซ้ำไป
ก็เกือบจะน็อกครับแต่ไม่น็อกครับก็
เขาก็ยังอึดอยู่
ครับผม
นะครับก็ชนะคะแนนไปงวดนี้
ครับ
นะครับไฟนี้ว่าไปแล้วเนี่ยนะฮะ ก้องธรณีพอใจการชกของตัวเองมากน้อยแค่ไหน
ก็พอใจที่ได้เก็บชัยชนะครับแล้วก็ มีอืดนิดหน่อยครับก็ไฟล์นี้ก็ไม่พึงพอใจตัวเองเท่าไหร่ครับแต่ก็พึงพอใจในผลงานที่ชนะครับ
นอกจากดูว่าตัวเองอืดไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขอีกเราต้องแก้อะไรอีก
อาจจะแบบไปฝึกคิกบ็อกซิ่งครับสเต็ปขาให้มากขึ้นอย่างนี้เปล่าครับ
อือฮึ
ใช่อาจครับผม
เป็นอย่างนั้นไปก็เลยดูว่าขัดไปนิดนึง
ครับ
นะฮะ ไฟนี้นี่ว่าไปแล้วเนี่ยจริงๆหลายๆคนก็มีการคาดหมายในตัวของก้องธรณีก็เยอะเหมือนกัน
ครับ
ว่าไฟนี้นี่น่าจะลงเอยด้วยการชนะน็อก จริงๆแล้วเราก็พยายามที่จะเร่งเหมือนกัน
ก็พยายามที่จะเร่งทำเหมือนกันครับ แต่มันหาจังหวะทำไม่ได้ครับครับ
คู่ชกไม่
มันเขาไม่อยู่กับที่ครับ
เป็นไง
ใช่ครับเขาเร็วครับ
สเต็ปเขาเร็วกว่า นะฮะครับผมนะการชกของก้องธรณีใน ONE นะฮะตอนเนี้ย ตั้งเป้าว่ายังไงบ้าง
ก็ตั้งเป้าไว้ก็อยากเก็บชัยชนะไปเรื่อยๆครับแล้วก็ทำผลงานให้มันดีครับ
อือหือถึงแชมป์วางอะไรขนาดไหน
ก็ทุกคนก็ต้องมีเป้าหมายที่จะเป็นแชมป์โลกให้ได้ครับแต่ก็ต้องไปให้ถึงครับก็เก็บชัยชนะไฟต์ต่อไฟต์ไปเรื่อยๆครับ
นะ
ครับผม
พิกัดที่เราชกเนี่ยคิดว่าพิกัดนี้เป็นไงบ้าง
ก็135นี่ก็ โอเคครับ
ไม่ได้ทำเยอะไม่ได้รีดอะไรเยอะเลย
ครับผม
สบายๆ
ครับ
ก็เล็งแชมป์รุ่นนี้แหละ
ครับผมเล็งแชมป์135ครับครับ
ตอนนี้ในพิกัด135แชมป์ว่าง
ก็แชมป์ว่างครับ
คุณมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ก็อยากเป็นแชมป์ครับก็ แชมป์ว่างแล้วผมก็อยากชิงแชมป์ครับ ครับผม
อยากจะเป็นตัวยืน
อยาก ใช่ครับอยากเก็บชัยชนะไปเรื่อยๆรอวันครับรอวันที่สักวันมันจะได้ชิงครับสักวันครับ
ไผ่พูดมาอย่างนี้เหมือนยังไม่พร้อมจะเป็นตัวยืนเหรอ
ก็พร้อมครับแต่ก็เก็บชัยชนะไปเรื่อยๆก่อนครับ
อืมครับ
ครับนะครับ อ่ะถึงตอนนี้ก็อยากจะให้ฝากอะไรถึงแฟนมวยซะหน่อยละที่วันนี้มาเชียร์เราเยอะมากเลยคุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเชียร์ผมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เชียร์อยู่ทางบ้านแล้วก็ ครอบครัวครับแล้วก็ทีมงานกลุ่มพลังใหม่ทุกคนครับ แล้วก็เทรนเนอร์ค่ายสอสมัยพี่น้องค่ายสอสมัยครับก็ พี่ๆนักข่าวแล้วก็ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอโชคดีครับก้องธรณีครับ
โอเค ยินดีด้วยครับ
ไปแต่ขอกำถามมาไผ่